เสียทุกวันเพื่อฐานคะแนน หนักหนาเหลือทนน่าชื่นอกตรงคืองานผู้แทน บางครั้งอยู่อย่างแกนแกนแล้วต้องตื่นตัวตลอดเวลา เรียกหาตีหนึ่ง ก็ต้องได้ไปตีหนึ่ง เต็มใจให้พี่น้องพึ่ง เราเป็นคนของปวงประชา งานเล็กงานใหญ่ ต้องไปให้เห็นหน้าเห็นตา ประชุมพรรคประชุมสภา และต้องกลับมาดูแลพื้นที่ ชีวิตสอสอ นี่หนอเสี่ยงอันตราย ดังชีวิตแขวนบนเส้นได้คู่แข่งมากมายศัตรูมากมี ผู้แทนบ้านนอกใครว่ากระจอกก็ตามที แม้นว่าเป็นตายร้ายดี ชีพนี้ขอพลีเพื่อประชาชน